เคยเจอสถานการณ์นี้ไหมคะว่า เอ๊ะ บางครั้งเราจะไปติดต่อธุระอะไร หรือว่าไป ไปที่ไหนต่างๆเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกกังวลนะคะว่า เอ๊ะ เราไปเนี่ยมันจะได้เจอสถานการณ์อะไรบ้าง มีจะมีการตอบรับจากผู้คนเป็นอย่างดีหรือเปล่า ฉันจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบไหน ทุกคนก็ครูดาวเชื่อว่าทุกคนจะมีความกังวลนะคะ กังวลใจว่า เอ่อ มันจะอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหม ทีนี้ครูดาวอยากจะให้ทุกคนคิดแบบนี้นะคะว่าเราจงคาดการณ์ด้านดีไว้ก่อน คาดหมายด้านดีไว้ก่อนนะคะ เวลาที่เราคิดแบบนี้นะคะทุกคนว่า เอ่อ ถ้าเราไปที่ไหนต่างๆเนี่ยเราจะได้รับการดูแลนะคะ หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเอื้อประโยชน์สำหรับฉันนะคะ เราจงคาดการณ์ด้านดีไว้ก่อน เพราะอะไร เพราะว่าครูดาวจะอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์อย่างนี้นะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยความรู้สึกออกไปนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานด้านดีออกไป การคาดหมายด้านดีออกไปนะคะ เราส่งพลังงานนี้ออกไปนะคะ มันจะไปเชื่อมโยงไปถึงนะคะ เอ่อ สิ่งที่มันเป็นเอ่อสิ่งดีๆนะคะ สิ่งที่มันเป็นบวกๆ หรือว่าผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปที่ไหนอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราจงคาดการณ์ด้านดีไว้ก่อนว่าเฮ้ยสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นทุกอย่างมันจะเรียบร้อย เราส่งคลื่นออกไปแบบนี้ทุกคน แล้วเราก็วางใจนะคะ มีความสุขแล้วเราก็อย่ากังวลนะคะ อย่าปล่อยคลื่นพลังงานกังวลออกไป แต่จงปล่อยคลื่นความคิดบวกๆ สถานการณ์ด้านดีไว้ก่อน คาดการณ์ด้านดีไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิด